เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะกำลังนับคะแนนกันอยู่ค่ะการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าจะเป็นการชี้ชะตาอนาคตทางการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจในฝั่งของสหรัฐอเมริการวมไปถึงแทบจะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือแล้วการเลือกตั้งของอเมริกามันส่งผลอย่างไรบ้างต่อภาพการลงทุนทั้งตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนมีประเด็นที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์ในระดับโลกนะคะเขาก็ออกมาประเมินสถานการณ์กันว่าหากรีพับลิกันชนะจะเกิดอะไรขึ้นหากเดโมแครตชนะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองมาไล่เรียงดูกันค่ะหากยึดตามโพลณตอนนี้มีโอกาสสูงมากนะคะที่รีพับลิกันจะครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐหรือว่าสสซึ่งหากผลออกมาเป็นแบบนี้นักวิเคราะห์คาดว่าตลาดหุ้นจะเป็นบวกซึ่งเมื่อคืนก็แทบจะบวกรอไปอยู่แล้วนะคะแต่หากว่าพลิกโผก็คือกลายเป็นว่าเดโมแครตชนะการเลือกตั้งกลางเทอมทั้งสองสภามีโอกาสสูงเป็นอย่างมากที่ตลาดหุ้น Wall Street จะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามหรือพูดง่ายๆก็คือปรับตัวลดลงนั่นเองค่ะหัวหน้านักวิเคราะห์ของ โกลด์แมน แซคส์ นะคะคุณแจน แฮสซิอุสเนี่ยบอกว่าเดโมแครตถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ก็คือคว้าชัยชนะทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาจะสร้างแรงกดดันต่อตลาดหุ้นเนื่องจากนักลงทุนคาดว่ารัฐบาลจะผลักดันการเพิ่มอัตราภาษีต่อภาคธุรกิจต่อไปนอกจากนี้นะคะเขาก็บอกเพิ่มเติมว่าหากเดโมแครตชนะการเลือกตั้งก็จะยิ่งเป็นปัจจัยที่ไปเพิ่มแรงกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องจากประธานาธิบดีโจไบเดนจะผลักดันมาตรการการใช้จ่ายของรัฐบาลซึ่งจะทำให้เฟดต้องคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ แต่อย่างไรก็ดีนะคะนักวิเคราะห์ของ โกลด์แมน แซคส์ ก็คาดการณ์ว่าตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปฏิกิริยามากนักต่อชัยชนะของรีพับลิกันเนื่องจากที่ผ่านมาตลาดปรับตัวรับคาดการณ์ชัยชนะในสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนผลการเลือกตั้งสำหรับวุฒิสภาอาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างต่อนโยบายมากนักเท่ากับการได้รับชัยชนะในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมสำหรับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะตอนนี้สิ่งที่ตลาดพูดกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนหน้าเท่าไหร่ปีต่อไปเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญก็คืออัตราดอกเบี้ยสุดท้ายหรือว่า terminal rate ซึ่งตอนนี้ตลาดก็เก็งกันไว้ว่าน่าจะออกมาอยู่ที่ประมาณร้อยละ 5แต่ล่าสุดค่ะมีมุมมองที่น่าสนใจจากอดีตประธานเฟดออกมาบอกว่าร้อยละ 5 นั้นอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่าเฟดอาจจะตัดสินใจปรับดอกเบี้ยสุดท้ายเนี่ยมากกว่าร้อยละ 5 ก็เป็นไปได้ ความเห็นจากเอริก โรเซนเกรนนะคะเป็นอดีตประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาบอสตันออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNBC เนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นคาดการณ์ของตัวเขาเองนะคะเขาคาดการณ์ว่าขณะนี้มีแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขั้นสุดท้ายมากกว่าที่นักลงทุนคาดการณ์ไว้ที่ร้อยละ 5 และจากการประเมินผ่านความเห็นส่วนตัวเขามองว่ามันมีความเป็นไปได้ค่ะว่าอัตราดอกเบี้ยขั้นสุดท้ายจะขยับไปมากกว่าร้อยละ 5.5 ด้วยซ้ำซึ่งนั่นจะเป็นแรงกดดันให้เศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับภาวะถดถอยในปีหน้าเนื่องจากสหรัฐเผชิญกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่สูงกว่าตลาดคาดการณ์อย่างไรก็ดีนะคะคุณเอริก โรเซนเกรนเนี่ยก็ระบุว่าการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยสุดท้ายที่สูงขึ้นของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการอ่อนตัวของตลาดแรงงานของสหรัฐแล้วก็การเพิ่มขึ้นของค่าจ้างที่ชะลอตัวลงภายใต้การคาดการณ์อยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าอัตราการว่างงานน่าจะพุ่งไปแตะที่ร้อยละ 5 จนถึงร้อยละ 5.5 ซึ่งเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 3.7 ในปัจจุบัน ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตลาดแรงงานของสหรัฐก็ยังคงตึงตัวอย่างต่อเนื่องนะคะรวมไปถึงอัตราค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 5.2 เมื่อเทียบรายปีในเดือนตุลาคมขณะที่ถ้าเราย้อนไปดูผลการประชุมเฟดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นดอกเบี้ยไปร้อยละ 0.75 เป็นครั้งที่ 4 ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐปรับตัวขึ้นสู่ร้อยละ 3.75 จนถึงร้อยละ 4 พร้อมกับการส่งสัญญาณจากประธานเฟดว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะไปไกลกว่าที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะขึ้นในอัตราที่ช้าลงก็ตามค่ะ พาไปดูกันต่อนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวจากฝั่งของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ค่ะ BOJ เป็นหนึ่งในธนาคารกลางที่ยังคงยึดมั่นต่อนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพิเศษมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าล่าสุดจากการเปิดเผยรายงานการประชุมในเดือนตุลาคมเริ่มจะมีการพูดถึงทิศทางของเศรษฐกิจในระยะถัดไปหากว่าเขามีการยกเลิกนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นบ้างในรายงานระบุว่าสมาชิกบางรายของคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินจากทั้งหมด 9 คนนะคะมองเห็นสัญญาณว่าแรงกดดันเงินเฟ้อที่ขับเคลื่อนโดยต้นทุนสินค้าในช่วงนี้เริ่มขยายวงกว้างออกไปมากขึ้นมีสมาชิกของ BOJ รายหนึ่งเนี่ยเตือนว่าไม่อาจจะตัดความเป็นไปได้ที่เงินเฟ้อจะพุ่งทะลุเป้าหมายครั้งใหญ่ในขณะที่สมาชิกคณะกรรมการกำกับนโยบายอีกรายบอกว่าขณะนี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในทันทีแต่ก็ต้องใส่ใจผลข้างเคียงจากการดำเนินนโยบายการเงินเชิงผ่อนคลายเป็นระยะเวลานานๆด้วยการประชุมนโยบายการเงินเมื่อ 27-28 ตุลาคมที่ผ่านมาของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะยังคงมีมติตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำเป็นพิเศษคงแนวนโยบายเชิงผ่อนคลายเอาไว้ซึ่งก็สวนทางกับธนาคารกลางทั่วโลกที่เดินหน้าคุมเข้มนโยบายการเงินเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ดูกันต่อนะคะ สรุปภาพรวมการลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ฝั่งของอเมริกาเนี่ยตลาดหุ้นยังคงคึกคักสดใสเลยทีเดียวนะคะ ปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็เป็นการขึ้นน่าจะวันที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นหลักๆที่ตอนนี้นักลงทุนในฝั่งของอเมริกาเขารอกันก็คือผลการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้เหมือนตลาดเนี่ยจะขึ้นรับข่าว รับโพลที่บอกว่า รีพับลิกันจะครองชัยชนะไปแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาหลายวันทำการติดด้วยนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นเพื่อหวังเก็งกำไรอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ขณะที่มีมุมมองจากนักวิเคราะห์หลายรายบอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่ถ้าดูจากโฟลว์หรือจากเงินที่เข้ามาลงทุนในตลาดเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะชอบผลการเลือกตั้งในลักษณะที่เรียกว่า gridlock หรือว่าไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งครองอำนาจเบ็ดเสร็จในสภาคองเกรส ซึ่งจะเป็นการช่วยคานอำนาจระหว่างกันในการบริหารงานในการออกกฎหมายต่างๆ รวมถึงเรื่องของภาษีด้วยนะคะซึ่งกว่าจะรู้ว่าพรรคใดได้รับชัยชนะเนี่ยนักวิเคราะห์เขาก็ประเมินว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันหน่อย ส่วนตลาดเนี่ยก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในระยะสั้นๆตามโพลที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าใครจะได้รับชัยชนะไป นอกจากนี้แล้วมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ตอนนี้ฝั่งอเมริกาเขารอกันอยู่นะคะ ก็คือการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ซึ่งมีกำหนดจะเปิดเผยกันในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะดาวโจนส์เมื่อคืนบวกขึ้นมา 333 จุดนะคะ ปิดบวกไปร้อยละ 1.02 NASDAQ บวกไปร้อยละ 0.49 S&P 500 ปรับตัวบวกได้ร้อยละ 0.56 ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของยุโรปเองก็ปรับตัวบวกได้นะคะ ตามเซนิเมนต์โดยรวมของตลาดหุ้นโลกที่อยู่ในแดนบวก ส่วนหนึ่งที่บวกต่อหุ้นยุโรปก็คือว่าผลประกอบการของหลายๆบริษัทจดทะเบียนในยุโรปเนี่ยออกมาดีเกินคาดนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นในฝั่งยูโรโซนที่ดูดีขึ้นด้วยก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อตลาดฟุตซี่ร้อยของอังกฤษเพิ่มขึ้น 6 จุดเมื่อคืนนะคะบวกไปร้อยละ 0.08 CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไปร้อยละ 0.39 ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวบวกได้ร้อยละ 1.15 ค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบปรับตัวร่วงลงอีกครั้งนะคะหลังจากก่อนหน้านี้บวกมาได้หลายวันทำการติดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ากรณีของจีนกลับกลายมาเป็นปัจจัยกดดันราคาน้ำมันเพราะว่าจีนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะที่เพิ่มขึ้นถึง 7,600 กว่ารายพอสถานการณ์ในจีนเป็นแบบนี้ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ของโลกก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบในระยะสั้นๆเนี่ยปรับตัวร่วงลงสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนธันวาคมลดลง 2.88 ดอลลาร์ปิดไปที่ 88.91 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเบรนท์นะคะร่วงลงมา 2 ดอลลาร์กว่าๆในขณะที่ดูไบเมื่อคืนปรับตัวลดลงมาประมาณ 65 เซนต์ค่ะ ส่วนทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาแข็งแรงมากนะคะปิดบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยเหนือ 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้ค่ะปัจจัยหนุนก็มาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะรวมทั้งคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหากรีพับบลิกันคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งกลางเทอมโคเม็กซ์เมื่อคืนนะคะบวกขึ้นมาถึง 35 ดอลลาร์ 50 เซนต์ ปิดที่ 1,716 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยหรือ Set Index เมื่อวานนี้นะคะก็มีอานิสงส์มีแรงส่งในเชิงบวกมาอย่างต่อเนื่องนะคะมีหลากหลายปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นบ้านเราทั้งเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องค่าเงินบาทที่เคยอ่อนค่าก็พลิกกลับมาแข็งค่านะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง sentiment เชิงบวกต่อ flow ของนักลงทุนต่างชาติประกอบกับทิศทางผลประกอบการไตรมาส 3เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่นักลงทุนก็กำลังรอกันอยู่ไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรใหม่เข้ามากระทบการลงทุนก่อนหน้านี้เซ็ตก็มีการปรับฐานเพื่อสะสมกำลังไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศที่มีแรงซื้อเข้ามาหลายหุ้นเลยทีเดียวผลักดันดัชนี SET Index ปิดบวกไปได้ 9 จุดปิดที่ 1,632.61 จุดมูลค่าการซื้อขายรวม 63,313 ล้านบาทโดยประมาณค่ะ หุ้นพลังงานอย่างปตท.สผ.นะคะเมื่อวานนี้กลับมาบวกได้นะคะปิดบวกไปร้อยละ 0.26 อีกหนึ่งตัวนะคะมูลค่าการซื้อขายโดดเด่นเลยก็คือ GULF ค่ะเมื่อวานมีข่าวใหญ่นะคะหลังจากมีข่าวว่า GULF เนี่ยเตรียมจะทุ่มเงินกว่า 10,000 ล้านบาทในการเข้าซื้อหุ้นทั้งหมดของไทยคมเพื่อต่อยอดธุรกิจในอนาคตราคาบวกไปได้ร้อยละ 2.97 OR เมื่อวานนี้ขึ้นมาร้อยละ 2.05 PTTGC ปิดย่อไปร้อยละ 0.52 ในขณะที่ BDMS เมื่อวานนี้บวกขึ้นมาได้ร้อยละ 1.68 ค่ะ ไปดูหุ้นเอเชียกันหน่อยนะคะเช้านี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากหุ้นอเมริกาแล้วก็หุ้นยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาบวกได้ค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียวค่ะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ภาพรวมก็ยังคงผสมผสานนะคะมีทั้งตลาดบวกมีทั้งตลาดลบนิเคอิญี่ปุ่นเปิดมาวันนี้ร่วงลงไปประมาณร้อยละ 0.27 ฮั่งเส็งฮ่องกงติดลบอยู่ร้อยละ 0.22 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยคอสปีเกาหลีใต้เช้านี้ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละในการบวกก็ถือว่าบวกแรงสุดนะคะบวกอยู่ประมาณร้อยละ 1ส่วน Straits Times ของสิงคโปร์ค่ะตอนนี้บวกอยู่ราวๆร้อยละ 0.38 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ